YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโสรศักดิ์เจริญธรรมครับ อ่ะเตรียมตัวออกงานนะครับวันนี้ โอ้เมื่อคืนเนี่ยแมคโครเดินมานะครับว่าจะถ่ายนะ โทรศัพท์นี่ reset เฉยอะ ไม่เป็นไรครับ ถ่ายตอนเช้าเอานะ รถเทรลเลอร์ในงานเข้าครับ ยางแตกนะครับยางแตกแล้วล้อหลุดด้วยฮะ มันเป็นเพลาที่ขับกำลังด้วยครับนี่ โอ้ เกือบตกแมคโครนะเมื่อวานนะ ดูครับ น็อตขาดหมดเลยนะทุกตัวครับ นี่มาถ้าอย่างนี้เลยครับนี่ ดีนะครับเลี้ยวเข้าหมู่บ้านแล้วก็ แต่ไม่งั้นนี่ซวยเลยฮะ ถ้าอยู่ไกลนี่แมคโครเดินมาไม่ถึงแน่นอนครับ ดูสภาพยางครับนี่ โอ้เละตุ้มเป๊ะหมดเลย โอ้น็อตน็อตนี่ขาดทุกตัวนะ ไม่รู้จะถอดยังไงนะครับนี่รอช่างนะ เดี๋ยวอาศัยรถ รถอื่นขนไปก่อนนะแมคโครวันนี้ทำงานอยู่ครับ โอ้บาปครับ รออยู่นู่นนะ โอ้พี่ตาจอดอยู่นี่นะพี่ตากลับบ้านหรือเปล่า โน่ครับรถพี่ตาอยู่นั่นนะครับ อยู่กระดังนะ มาถ้าอย่างนี้แล้วแมคโครเดินมาอย่างไกลนะ เจ้า JCM เนี่ย งานเข้าครับ เครื่องนี้นิ่มมากครับคันนี้ เสี่ยคริสก็ไปตามป้าเอียวนะป้าเอียวสงสัยจะไม่มานะวันนี้ หายเงียบ นี่ถ้าเป็น ต้าหกล้อนี่ซวยเลยครับ ถ้ายางระเบิดนี่ เอียงแน่นอนครับ อันนี้สิบล้อก็ยังช่วยกันยันได้ฮะแต่ขนาดนี้ก็ยังเอียงมากแล้วฮะ นี่ วิ่งกันอยู่สามคันนะเมื่อวาน น่าจะเสียบอยด้วยแหละ บอยคันม่วงนะ นี่ยกดำไปไม่รู้ทำอะไร เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนี่อัปเดตสถานการณ์ยามเช้าครับ